ผมมีคำถามครับ
อะไรคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มินจาก Rapi-rabi ครับผม
Anna จาก Rapi-rabi ค่ะ
โอเคครับวันนี้ผมมีคำถามครับ
อะไรคะ
คือเวลาไปร้านทำผมเนี่ยผมจะออกมานิ่มมากเงามากทุกครั้งเลยแต่ทำไมเวลาเป่าที่บ้านเองอะครับผม
อืม
มันจะไม่ออกมาเหมือนกันเลย เคยรู้สึกกันไหมครับ
เคยค่ะ
เหตุผลหนึ่งที่ออกมาไม่เหมือนกันคือวิธีการเป่าไดร์ครับผมสำหรับครั้งนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเป่าเองทีละจุดอย่างละเอียด เพื่อให้เวลาเป่าเองที่บ้านก็จะออกมาผมนุ่มและเงาเหมือนร้านทำผมนะครับคือวิธีนี้เลยผมเองก็เคยได้แนะนำลูกค้าไปและมีลูกค้าหลายท่านนะครับผมแจ้งมาว่าผมเงาขึ้นนิ่มขึ้นเยอะเลย ก็ใครที่อยากจะให้ผมเงาขึ้นนะครับแล้วก็นิ่มขึ้นด้วยก็ดูคลิปนี้จนจบกันด้วยนะครับผม
วันนี้จะมีแจ้งเกี่ยวกับกิจกรรมของทางร้านนิดนึงนะคะ Rapi-rabi จะมี colorist หลายๆท่านนะคะ มาไลฟ์สดพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสีผมแล้วก็ตอบคำถามของคุณลูกค้าในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ทุกคนอย่าลืมติดตาม Facebook ของ Rapi-rabi ไว้นะคะ สาขาไหนก็ได้ค่ะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เนาะโอเค แล้วก็เราจะมีลุ้นรางวัลที่ใครๆก็อยากได้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวมาเริ่มวิธีการเป่าผมให้ออกมานุ่มและเงามากขึ้นนะครับเบื้องต้นเลยเดี๋ยวจะให้ดูวิธีที่ไม่ถูกต้องกันก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมาอธิบายเรื่องแต่ละจุดและมาแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับผม
Rapi-rabi。
ไม่ควรเป่าผมจากด้านหน้านะครับผมแล้วก็ตอนเป่าเนี่ยอย่าแสกผมชัดเจนมากเกินไป อันนี้ทุกคนน่าจะทำกันบ่อยนะครับพอเป่าผมแล้วเนี่ยพอเบื่อแล้วเนี่ยก็จะมาเล่นมือถือกันแล้วถ้าเล่นมือถือแล้วเป่าผมเนี่ยจะทำให้ผมชี้ฟูได้นะครับ
Rapi-rabi。
ที่มาให้ดูกันเมื่อกี้นะครับผมคือวิธีที่เป่าที่ผิดนะครับ จะทำออกมาโอเวอร์นิดนึงเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นกันชัด เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีการเป่าผมที่ถูกต้องกันนะครับจะมีทั้งหมด 5 จุดนะครับที่อยากจะให้ทำครับผมด้านขวาถือเครื่องเป่ามือขวาด้านซ้ายถือเครื่องเป่ามือซ้ายนะครับข้อที่ 2 ใช้ออยผมตรงไปอีกรอบหนึ่งข้อที่ 3 แบ่งผมเป็นส่วนบนและส่วนล่างอันนี้สำคัญนะครับข้อที่ 4 เอาเครื่องเป่าผมมาด้านบนแล้วเป่าผมลงไปด้านล่างนะครับพร้อมกับดึงผมลงมาด้วยข้อที่ 5 สุดท้ายค่อยมาใช้ลมเย็นเป่าทั้งหัวทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับก็ทั้งหมด 5 จุดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะทำไปด้วยและอธิบายไปด้วยนะครับ
Rapi-rabi。
เบื้องต้นเลยนะครับผมเวลาเช็ดผมก็อยากจะให้เช็ดเบาๆเพราะว่าการเช็ดแรงๆเนี่ยจะทำลายเส้นผมนะครับ แล้วก็ค่อยมาใช้ออยล์ที่เหมาะสมกับเส้นผมตัวเองนะครับ แล้วก็หวีเบาๆจากปลายผมก่อนนะครับ บางคนจะชอบเริ่มจากโคนก่อน แต่สำหรับใครที่ผมเสียจากการทำสีเคมีต่างๆเนี่ย ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เริ่มหวีจากปลายผมครับผม ขั้นตอนการเป่าผมนะครับ เป่าผมข้างหน้าเป็นอันดับแรก อยากจะให้นึกภาพแบ่งผมเป็น4ส่วน เป่าผม A ก่อน B C และก็ D ครับผม ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ สำหรับการเป่าผมคืออยากจะให้เน้นจุดนี้นิดนึงนะครับ เวลาเป่าผมด้านขวาให้ใช้มือด้านขวา เวลาเป่าผมด้านซ้ายให้ใช้มือด้านซ้ายนะครับ เหตุผลนี้ก็คือถ้าหากเป่าผมจากด้านหน้าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ชี้ฟูได้นะครับ วิธีการเป่าผมที่ดีที่สุดคือข้างหลังมาข้างหน้า ให้ทิศทางลมเป็น 45 องศา เฉียงลงมาแบบนี้นะครับ แล้วผมเชื่อว่ามีค่อนข้างเยอะที่ถนัดด้านในด้านหนึ่ง แล้วอยากจะเป่าด้วยมือที่ไม่ถนัด สำหรับคนเหล่านี้ก็จะอยากจะให้ก้มลงมาแล้วเป่าผมจากข้างหลังมาข้างหน้าครับผม ต่อไปคือแบ่งผมบนและก็ล่างครับผม อันนี้เหตุผลก็คือเนื่องจากด้านล่างเนี่ยจะมีผมที่หนากว่าแล้วแห้งค่อนข้างยากครับ มีโอกาสเป็นเหตุผลที่ผมชี้ฟูถ้าเกิดเป่าไม่ดีครับผม ก็ที่ผ่านมาได้เป่าเน้นตรงโคนแล้วนะครับผม ในส่วนขั้นตอนนี้ก็จะมาเน้นเป่าตรงช่วงปลายนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะอยากจะให้ใช้มือดึงลงมาด้วยแบบนี้นะครับ การทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยลดการชี้ฟูครับผม พอเป่าส่วนล่างเสร็จแล้วก็ต่อด้วยส่วนบนนะครับ พอเป่าเสร็จถึงขั้นตอนนี้แล้ว แล้วคิดว่าผมค่อนข้างแห้งแล้ว ก็อยากจะให้เปลี่ยนโหมดเป็นลมเย็นนะครับ แล้วเป่าจากข้างบนมาด้านล่าง โดนให้ทั่วเส้นผมเลยนะครับ การที่ทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยปิดเกล็ดผมได้ และจะให้ทำให้ผมเงาครับผม
Rapi-rabi。
เป็นยังไงบ้างครับผม โอ้โห ถ้าเปลี่ยนขนาดนี้นะครับ ก็อยากจะให้เริ่มเป่าผมด้วยวิธีนี้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
อยากจะให้เริ่มกันเลยนะคะ
เราก็จะมาทบทวนวิธีการเป่าผมนุ่มเงาขึ้นนะครับผม ข้อแรกเลยนะครับ เวลาเป่าผมข้างขวานะครับ ให้เป่าจากด้านขวา เวลาเป่าผมด้านซ้ายนะครับ ให้เป่าจากด้านซ้ายนะครับผม ใครที่มีปัญหาชี้ฟูตรงปลายง่าย ให้ใช้ออยล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่ 3 แบ่งผมบนและล่าง อันนี้สำคัญนะครับ อย่าลืมนะ ข้อที่ 4 ดึงผมลงไปด้านหน้าเบาๆนะครับผมในเวลาตอนเป่านะครับ ข้อที่ 5 ใช้ลมเย็นในการขั้นตอนสุดท้าย ทิศทางลงไปข้างล่างให้ทั่วเส้นผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้อธิบายวิธีเป่าผมที่ถูกต้องกันแล้วนะครับผมก็อยากจะให้ลองกันเลยเพื่อได้ผมที่เงาและนุ่มกันง่ายๆที่บ้านได้เลยนะครับ channel นี้ก็จะทำคลิปที่เกี่ยวกับผม เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น และเพื่อให้ผมของทุกคนได้สวยมากขึ้นเลยนะครับ ก็อยากจะให้กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วฝากกด follow IG ผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ
ก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย